ลัคนาราศีกรกฎในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นปีแห่งการคืนอำนาจให้ตัวเอง นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ชาวราศีกรกฎเนี่ย ช่วงพฤษภา จนถึง ตุลาเนี่ย เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ เข้าราศีกรกฎ คือกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย พฤหัสเนี่ยหมายถึงโชคใหญ่ การเริ่มใหม่ ศักดิ์ศรีกลับคืน ได้โอกาสที่มีค่ามากขึ้น มีการหนุนหลังจากผู้ใหญ่นะครับ ฉะนั้นปีนี้นะครับพฤหัสเป็นดาวขยายนะครับ ทับดวงนะครับนะเป็นปีที่คุณจะค่อยๆกลับมารักตัวเองในวิธีที่ลึกและมีพลังที่สุด นะครับ ฉะนั้นปีนี้นะฮะราศีกรกฎจะยืนขึ้นหลังจากกดหัวตัวเองมานาน ผมจะเป็นในเรื่องของการงาน ดาวการงานโคจรโดดเด่นตั้งแต่ต้นปี งานใหญ่โครงการใหญ่โอกาสทางการงานกลับมาบางคนนะฮะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับงาน นะครับฉะนั้นช่วงต้นปีเนี่ยนะครับคุณจะเริ่ม รู้สึกว่าบางงานมันไม่ใช่ตัวคุณแล้ว และคุณจะเริ่มเลือกงานที่มีคุณค่าไม่ใช่แค่งานที่มีเงิน นะฮะในปีนี้นะครับพฤหัสก็เป็นมหาอุดทับราศีกรกฎโอกาสใหม่เข้ามาแบบเกินคาดคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แบบสวยและมีศักดิ์ศรีคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะฮะบางคนเนี่ยนะครับ ได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าในปีนี้ใครรอข่าวดีเรื่องงานถ้าช่วงต้นปีหกเก้านี้ก็มีลุ้นนะเพราะดาวการงานเดินเป็นมหาอุดบางคนได้หุ้นส่วนได้ partner บางคนพบรักจากการทำงานตั้งแต่ต้นปีเลย ดาวพฤหัสเนี่ยทับดวงช่วงพฤษภาจนถึงตุลา เป็นช่วงที่ช่วงนี้ทำอะไรต่างๆหากคุณทำมาดีแล้วมันออกผลให้คุณเห็นในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับเป็นช่วงที่ปีนี้เนี่ยมันเหมาะกับงานที่ใช้หัวใจสื่อสารบำบัดดูแลหรือสร้างความรู้สึกงานสอนงาน coaching งานคอร์สงาน content พลังใจที่ปรึกษางานที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารไหนดีใครเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยจะยิ่งดี งานที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษนะฮะแพทย์หมออะไรเงี้ยยิ่งดีคุณไม่ได้โตจากความพยายามคุณโตจากความจริงใจฉะนั้นการเงินเลิกรั่วแล้วจะรวยขึ้นทันทีปีนี้นะครับคุณจะเริ่มรู้ว่าเงินหายไป เพราะคุณให้เกินไปกับ ความสัมพันธ์ นะครับไม่ใช่เพราะคุณหาไม่เป็น พอคุณเริ่มตั้งขอบเขตเงินจะเพิ่มเองนะครับช่วงกลางปีถึงปลายปีเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะครับหรือหาเงินก้อนได้นะครับหรือรวบรวมเป็นก้อนได้หรือเริ่มทรัพย์สินระยะยาวเช่นที่ดินบ้านลงทุนเพื่อความมั่นคง นี่คือปีตั้งตัวนะครับฉะนั้นความรัก <coughs> ความรักปีนี้นะฮะคุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้ใครรักอีกแล้วนะฮะปีนี้คุณจะรักแบบผู้ใหญ่ที่รู้คุณค่าตัวเองถ้าคุณมีคู่ได้จะคุยความรู้สึกตรงขึ้นร่วมสร้างนะฮะฐานชีวิตที่จริงจังคือว่าดาวคู่เนี่ยโคจรเข้าสู่จุดสุภะ ตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เขาเรียกปัตตนิสุภะ นะ คือถ้ารักกันจริงจะขยับไปขั้นคู่ชีวิตเลยนะครับหรือคู่จะนำความเจริญมาให้บางคนเจอต่างชาติต่างภาษานะฮะบางคนเนี่ยนะครับ ได้คู่แล้วได้ความเจริญบางอย่างมา ถ้าไม่ใช่ปีนี้จะกล้าวางโดยไม่รู้สึกผิดถ้าโสดคุณจะดึงดูดคนที่จริงใจสบายใจพร้อมเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องสงสัยอะไรเลย จิตใจเลิกยอมแพ้เพื่อลดปัญหา คือปีนี้มันเป็นปีของแบบเป็นเส้นแบ่งที่ทำให้คุณยังเป็นตัวเองอ่ะมันเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับ เบเน่บาวเขาพูดไว้ว่าคนที่รักเป็นที่สุดคือคนที่วางขอบเขตได้ชัดฉะนั้นคุณจะไม่ฝืนเพื่อรักษาความสัมพันธ์อีกไม่ยอมให้ใครดูถูกคุณค่าตัวเองไม่เก็บความเจ็บไว้จนล้นในใจคุณจะสวยขึ้นแบบไม่ต้องพยายามฉะนั้นธีมปีนี้นะครับ keyword แบบนี้ว่าฉันไม่ยอมลดตัวเองอีกแล้ว ฉันยืนด้วยความอ่อนโยนและศักดิ์ศรี ดาวพฤหัสสะท้อนถึงคุณค่าของตัวคุณเข้ามาทับดวงนะกลางปีไปจนถึงตุลาเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ให้คุณ confirm พลังงานคำนี้ด้วยประโยคประโยคนี้บ่อยๆนะปีนี้พฤหัสมาทับเนี่ย แล้วพิมพ์ confirm ใต้คลิปนี้ด้วยฉันเคารพหัวใจของฉันฉันรู้คุณค่าของตัวเองและฉันยอมให้สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตฉันฉะนั้นสรุปหนึ่งประโยคปีหกเก้าคือการเกิดใหม่อย่างสง่างามของราศีกรกฎบางคนพบรักมีคู่ใครที่โสดใครคบหามายาวนานถ้าใช่ลงเอยไม่ฉะนั้นจะสะบัดออกไปแล้วมีคนใหม่เข้ามานะถ้าคุณต้องการให้ผมทำต่อแบบรายเดือนนะแบบเจาะเป็นเรื่องๆนะครับพิมพ์บอกผมใต้วิดีโอนี้แล้วผมจะทำให้คุณคุณลองหลับตาลงสักครู่นะฮะแล้วจินตนาการตามผมนะฮะคุณตื่นขึ้นมาเช้าวันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ด้วยความกังวลนะ ว่าวันนี้จะดีไหมร้ายไหมนะฮะหรือเกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่คุณตื่นมาด้วยความรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่ดาวส่งพลังดีกับคุณคุณรู้ว่าควรตัดสินใจอะไรควรลงมือทำอะไรและควรรออะไร คุณรู้ว่าเดือนหน้าเป็นจังหวะที่การงานของคุณจะรุ่งพุ่ง คุณวางแผนล่วงหน้าเตรียมตัวอย่างมั่นใจ คุณรู้อีกว่าหกเดือนข้างหน้าดาวใหญ่จะเปลี่ยน ชีวิตจะมีโอกาสใหม่คุณเตรียมพร้อมรับมันไว้ในขณะที่คนอื่นยังหลงทางในความไม่แน่นอนของชีวิตลองนึกภาพคุณนั่งอยู่ในคาเฟ่สวยๆนะดูดวงให้เพื่อนคนรอบข้างหรือแม้แต่ลูกค้าออนไลน์เขายิ้มออกเพราะคุณได้ให้คำแนะนำที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเขาและคุณเองก็มีรายได้เสริมไหลเข้ามาอย่างมั่นคงด้วยหรือบางคืนคุณนั่งวางแผนอนาคตตัวเองรู้ล่วงหน้าว่าช่วงไหน เสี่ยงช่วงไหนควรเลี่ยงหรือช่วงไหนควรจะทำ ธุรกิจนี้นะฮะไม่ใช่เดาสุ่มแต่เป็นการวางแผนด้วยศาสตร์แห่งเวลาที่ถูกต้อง และเมื่อโลกภายนอกเต็มไปด้วยสงครามเศรษฐกิจพังค่าเงินผันผวนคุณยืนอยู่ตรงกลางพายุ แต่ในมือของคุณเนี่ยมันมีเข็มทิศชีวิตคุณไม่กลัว เพราะคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องผมเคยสอนคนที่เริ่มจากศูนย์นะวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะวันนี้บางคนมีรายได้หลักแสนบางคนเปลี่ยนชีวิตตัวเองและครอบครัวได้ด้วยศาสตร์นี้บางคนทำงานประจำนะมีสามีเป็นต่างชาตินะแล้วทีนี้ดูดวงให้เพื่อนให้ญาตินะเขาเรียนไปเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตให้เขาตัวเองเฉยๆแต่เขาก็แบบดูให้คนนี้คนนั้นพอมันปากต่อปากผ่านไปปีนึงคนรู้จักเขามันเพิ่มขึ้นรายได้เขาโตเขาดูเพียงหลักร้อยเดือนนึงประมาณเฉียดแสนนะต่อเดือน บางคนก็เอาไปเทรดหุ้นเทรดทองอะไรประมาณนี้นะมันก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะฮะแต่วิชานี้นะเป็นวิชาที่ช่วยในการย่นระยะเวลาชีวิตและใช้ตักตวงโอกาสชีวิตได้ถ้าคุณแปลดวงตัวเองเป็นได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยนะว่าคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะที่ผมสอนในกลุ่มเนี่ยนะฮะตอนนี้มีผู้เรียนกับผมแล้วกว่าหนึ่งร้อยท่านในรุ่นห้านี้นะฮะทุกคนนะฮะหลายคนนะฮะก็เข้าไปเรียนนะฮะก็มีไลน์มาบอกนะเนี่ยจะเอาให้ดูนะบางคนเนี่ย เป็นพนักงานประจำขอบคุณมากครับไม่เคยคิดว่าความรู้โหราศาสตร์นะฮะจะช่วยเรื่องงานความรักการเงินทุกวันนี้ผมมีความสุขกับงานมากขึ้นกล้าฝันและกล้าทำในสิ่งที่อยากทำเพราะมั่นใจว่าดูดวงตัวเองได้แล้วจริงๆคนนี้เขาบอกว่าชีวิตวัยทำงานมันเครียดและวุ่นวายแต่พอได้เรียนคอร์สนี้หนูเหมือนได้เข็มทิศในชีวิตรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเปลี่ยนงานลงทุนระวังเรื่องอะไรรายได้เสริมจากการดูดวงช่วยให้หนูมีอิสระทางการเงินมากขึ้นด้วยค่ะ หลังเลิกงานหนูใช้เวลาเรียนคอร์สนี้ออนไลน์ตอนนี้สามารถดูดวงให้เพื่อนและครอบครัวทุกคนชมว่าแม่นมากรายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดคิดที่สำคัญหนูเข้าใจว่าตัวเองควรวางแผนชีวิตอย่างไรให้ดีขึ้นไม่กลัวอนาคตอีกต่อไปแล้วคนนี้บอกผมทำงานประจำตลอดไม่คิดว่าการเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์จะเปิดโอกาสใหม่ให้กับชีวิตทุกวันนี้ผมมีรายได้เสริมจากการดูดวงให้เพื่อนร่วมงานและลูกค้ารู้สึกมั่นใจในในอนาคตและกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญคนนี้บอกถ้าย้อนเวลากลับไปได้หนูจะตัดสินใจเรียนข้อนี้ตั้งแต่แรกเพราะมันไม่ใช่แค่สอนดูดวงแต่ทำให้หนูค้นพบความหมายของชีวิตใหม่ๆทุกวันหนูเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโชคชะตาได้แล้วจริงๆอันนี้ก็เป็นท่านที่ไลน์มาบอกส่วนตัวกับผมนะนะฮะในนี้ก็เก็บไว้นะเป็นกำลังใจนะฮะเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่ดูดวงนะแต่มันคือการสร้างชีวิตจริง และชีวิตใหม่ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนชีวิตนะจากการไหลไปตามโชคชะตาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง ผมขอชวนให้คุณมาเรียนรู้กับผมมาเปิดโลกใหม่ที่คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง นะฮะคลิกทักใต้ช่อง YouTube เลยนะฮะหรือหน้าข้อความหน้าช่อง TikTok นะฮะก็สมัครเรียนแล้วเข้าเรียนได้ทันทีนะฮะคอร์สนี้ห้ามพลาดผมให้โปรโมชั่นพิเศษจาก สามหมื่น บาทเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะถ้าผมปิดตอนไหนก็เปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนได้หมดนะอันนั้นรีบสมัครเลยนะบางคนเสียมา สามหมื่น นะคอร์สเนี่ยนะครับนะก็เรียนตั้งแต่จากศูนย์ไม่มีความรู้เลยจนพยากรณ์ดวงดาว